ยุบพรรคแล้วไงอ่ะ ยุบอนาคตใหม่ไปแล้วเป็นยังไงอ่ะ ปัดโธ่
มองการเมืองแค่ตามองเห็นมองว่าการยุบพรรคจะยุบด้วยวิธีการล้มล้างปกการปกครองก็จะส่งผลเสียต่อสถาบันนะครับมายุบพรรคในเรื่องของการนำบัญชีไม่แสดง นะฮะ ให้ชัดเจนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเอาเป็นประเด็นนี้ในการยุบพรรคเขาก็ตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อไป นะครับ แต่ในอนาคตหากมีการยุบพรรคการเมืองเกิดขึ้นถ้าเกี่ยวข้องกับการเป็นปฏิปักษ์เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าจะเล่นจนสุดดำเนินคดีในมาตราหนึ่งสามคือกบฏในราชอาณาจักรหรือไม่หรือว่ายุบไปแล้วยังไงอย่างที่เขาพูดในวันนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการยุบพรรคแล้วไง นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์คำพูดคำปราศัยนะครับของพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเขาตั้งคำถามว่า ยุบพรรค นะ ของเขาเนี่ยนะไปแล้วเนี่ยแล้วยังไงนะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อน
กลัวรัฐประหาร กลัวว่าจะถูกยุบพรรค ตราบใดที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังเป็นหัวหน้าพรรคผมจะสู้กับทุกความอยุติธรรมที่มาสู่พรรคแน่นอนครับพี่น้อง ประชาธิปไตย เดี๋ยวก่อนถ้าท่านเป็นคนที่รักประชาธิปไตยอยู่ในเขตนี้ท่านรู้อยู่แล้ว ว่าประชาธิปไตยเป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจไม่ใช่เรื่องคณิตศาสตร์ ประชาธิปไตยไม่มีทางลัด ไม่ใช่บอกว่าให้เลือกอีกคนนึงเพราะว่าจะทำให้อีกคนนึงแพ้ คุณต้องเลือกด้วยความหวัง คุณต้องเลือกด้วยอนาคต คุณต้องเลือกว่าวันพรุ่งนี้มันยังดีกว่าวันนี้ได้ ไม่ใช่เลือกเพราะกลัวแพ้ ไม่ใช่เพราะเลือกตั้งเพราะกลัวรัฐประหาร มีรัฐประหารหัวหน้ากันเลขากับสสทุกคนไปยืนอยู่หน้าสภามันจะเอาปืนมายิงทุกคนให้มันรู้ไป เขาบอกยุบพรรคต้องอยู่ให้เป็น อีกเวทีหนึ่งเพิ่งบอกมาต้องสู้ให้เป็นไม่งั้นโดนยุบพรรคยุบพรรคแล้วไงอ่ะ ยุบอนาคตใหม่ไปแล้วเป็นยังไงอ่ะ ปัดโธ่ ขอบคุณครับ ปะโถ สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่กำลังฟังอยู่ทางบ้าน ที่ไม่เคยคิดที่จะเลือกผม แล้วก็ไม่เคยที่จะเลือกคุณเพชร ผมขอสัญญากับท่านตรงนี้ว่ายังไงยังไงผมก็ยังเป็นผู้แทนราษฎรของท่านอยู่เหมือนเดิม ผมจะซื้อใจท่านให้ได้ในวันใดวันหนึ่งการเลือกตั้งนี้ไม่ได้การเลือกตั้งครั้งหน้าท่านต้องเลือกผม ก้าวไกลต้องชนะ ผมจะแสวงจุดร่วม สู่จุดต่างจนกระทั่ง เราสามารถที่จะเป็นผู้แทนราษฎรที่แท้จริงของท่านได้สักวันหนึ่ง
ที่ผ่านมามีการยุบพรรคการเมืองอย่างพรรคอนาคตใหม่นะฮะไปแล้ว ยุบพรรคอนาคตใหม่แล้วยังไงก็คือเขาก็มีการตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมานะครับชื่อพรรคก้าวไกลเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคกรรมการบริหารพรรคชุดเก่าก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไป เขาก็ยังคงเดินหน้า นะครับ เล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไปในส่วนที่ผู้ที่ถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับเราคงเห็นว่ามีใครอยู่เบื้องหลังอะไรยังไงนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นคณะกรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ได้โดนตัดสิทธิ์นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้มล้างสถาบันทำให้เขาไม่โดนมาตราหนึ่งหนึ่งสาม ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นพิธาถามว่ายุบพรรคแล้วอย่างไงนะครับที่ผ่านมาในการยุบพรรคการเมือง นะครับไม่ว่าจะเป็น ไทยรักไทยพลังประชาชนนะครับเกี่ยวข้องกับการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับวันนี้คงเปิดหน้าแล้วนะครับคงเห็นพรรคการเมืองที่สนับสนุนและพรรคการเมืองต่อต้านสถาบันอย่างชัดเจนคำถามตอนนี้ยุบพรรคแล้วทำไม นะครับสาเหตุเพราะว่ายุบแล้วเขาก็ตั้งพรรคการเมืองใหม่นะตอนนี้ทราบว่ามีการตั้งพรรคการเมืองใหม่ที่ชื่อว่าพรรคก้าวหน้ารอไว้แล้วก็เตรียมให้สสภายในพรรค ที่อยู่ซ้ายสุดโต่งเนี่ยนะครับก็จะไปเป็นหัวหน้าพรรค นะครับแล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะหากมีการยุบพรรคเกิดขึ้นในภายหน้า ปัญหาเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเดินการเมืองไม่สุดนะครับถ้า มองการเมืองแค่ตามองเห็นมองว่าการยุบพรรคจะยุบด้วยวิธีการล้มล้างการปกครองก็จะส่งผลเสียต่อสถาบันนะครับมายุบพรรคในเรื่องของการนำบัญชีไม่แสดง นะฮะ ให้ชัดเจนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเอาเป็นประเด็นนี้ในการยุบพรรคเขาก็ตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาแล้วก็เดินหน้าต่อไป นะครับแต่ในอนาคตหากมีการยุบพรรคการเมืองเกิดขึ้นถ้าเกี่ยวข้องกับการเป็นปฏิปักษ์เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าจะเล่นจนสุดดำเนินคดีในมาตราหนึ่งสามคือกบฏในราชอาณาจักรหรือไม่หรือว่ายุบไปแล้วยังไงอย่างที่เขาพูดในวันนี้ การเมืองก็เหมือนเดินหมากรุก พลาดหมากเดียวล้มทั้งกระดานขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน ร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน ร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีตัวไทยอธิปไตยของเราไทยไทยอย่าลุก